สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีทำน้ำสมุนไพรกันนะครับวันนี้ก็จะทำเป็นสมุนไพร น้ำตะไคร้นะครับ ส่วนผสมของเราก็จะมีดังนี้นะครับหนึ่งตะไคร้ครับสองใบเตยครับสามน้ำตาลแล้วก็เกลือครับ ครับครับเราก็จะทำการทุบตะไคร้นะครับที่เรามี เราก็จะฝานให้เป็น สามท่อนนะครับ
จากนั้นเราก็จะหั่นใบเตยนะครับ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมครับ ครับผม
สองใบนี้เราอาจจะ หักอย่างเงี้ย แล้วก็ลงต้มด้วยนะครับเพื่อเพิ่มกลิ่นใบเตย ครับจากนั้นเราก็ไปต้มกันเลยครับ ครับจากนั้นเราก็จะต้มน้ำให้เดือดนะครับ พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะเอาตะไคร้กับใบเตยลงต้มเลยนะครับ ต้มทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นะครับนาทีนะครับเราก็จะมาดูกันนะครับ ครับพอเราต้มน้ำเสร็จแล้วครับก็จะเดือดนี่ ผมก็จะเอาเกลือใส่ก่อนครับ จากนั้นตามด้วยน้ำตาลครับ คนให้จนน้ำตาลละลายนะครับแล้วก็ไปกรองนะครับ จากนั้นเราก็จะนำภาชนะนะครับ มาใส่แล้วก็มีผ้าขาวนะครับ กรองกรองน้ำนะครับ จากนั้นก็จะได้น้ำตะไคร้นะครับ ครับ เสร็จแล้วครับ จากนั้นก็จะได้น้ำตะไคร้นะครับ ชิม อืม อร่อย ทำตามนะครับ